ใหญ่อะ
ค่ะ
Ning Oat พูดไปเรื่อยค่ะ
วันนี้เรามากันนอกสถานที่อีกแล้ว
ใช่วันนี้มาไกล
แต่เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพื่อนเพื่อนมากันหมดเลย แต่เพื่อนก็จะแบบกำลังเดินดูอยู่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนหนิง
ที่โคราชค่ะ เขาใหญ่
ร้านอะไรนะ
ร้าน Please Don't Tell ค่ะ
Don't Tell เนี่ยสีเขียวสดใสค่ะจริง ร้านดีนะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูด้านในกันค่ะ
มาถึงคาเฟ่แล้ว Please Don't Tell สวยงามมากค่ะ เขาใหญ่นะคะ
เข้ามาสู่ร้านเขาชื่อร้านอะไร ตอนนี้นะคะ
อันนี้คือน้ำกำลังเป็น beauty blogger สวยมากเลยค่ะ
เราอยู่กันที่ร้าน ร้านก็คือจะมาง่ายมาก แต่ว่าเราต้องจำทางดีๆนะคะ ร้านก็คือเข้ามาแล้วเลี้ยวอะไรบ้างนะ
ฟ้าผู้นำทาง
ขวาและซ้าย เลี้ยวขวาและเลี้ยวซ้าย เพื่อนๆอยู่ด้วยกันก็จะวุ่นวายนิดนึง ไอ้ฟ้าไปไหนอะนู่น คนรักหมาแล้วเป็นคนดี คนรักสัตว์ นะคะ แล้วก็ตากล้องก็เป็นคนเดียวที่ต้องถ่ายรูปผู้หญิง ผู้หญิงอยู่เยอะอยู่รวมกันเยอะๆมันวุ่นวายไหมพีท
วุ่นวายครับผม
แค่ไหมคนเดียวล่ะ
สัตว์ว่ะ
แค่ไหมคนเดียวล่ะ
แค่หมาคนเดียวก็วุ่นวาย
ตรงนี้นี่ อุ้ย น้องน่ารักมาก อุ้ยตัวโตมากเลย โอ๊ตก็จะกลัวหมานิดนึง อุ้ยอุ้ย อ่า อุ้ยน้องแต่น้องดูแบบเป็นกันเองมาก อุ้ยเก่งอ่ะ นี่ เฮ้ย เอ้ยเก่งว่ะหมารู้เรื่องกว่าเราอีกอ่ะ
เฮ้ยน่ารักขอมือได้ด้วย
High five high five โอ๊ย ร้านเขามีบรรยากาศคือข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวตามอีฟออกไปถ่ายรูปข้างนอกกัน ข้างนอกก็สวยอยู่นะแต่จะรอนิดนึง ตามเลยจ้า ก็จะเฉิดฉายหมดนะคะ
กลับแล้วค่ะ
กลับแล้ว
อะไรนะ ชื่อร้านอะไรนะ เป็นไงบ้างทุกคน
Tell me น้ำ
อร่อยไหมคะ
ราคาน้ำอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะแก้วละใครกินกาแฟ ช็อกโกแลตถือว่าโอ มุม
น้ำง่วงแล้วอ่ะ อีฟเป็นไงบ้างคะ
คือแบบไม่ใช่เวลา
เป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศดีมากค่ะ
ใช่สวยมากเลย พวกเราเนี่ยแหละ Please don't tell
อันนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงละ
อ่ะอันนี้คือตีหนึ่งสี่สิบ
โอ้โหตีหนึ่งสี่สิบ
คือยังไม่หลับไม่นอน
เพื่อนๆก็หลับกันไปแล้ว เหมือนแบบเขาน่าจะอยากพักผ่อนนะคะ เพราะว่าไปเปิดดูเพื่อนปิดไฟแล้ว แต่ยังเล่นมือถืออยู่ ใช่เราแบ่งห้องนอนเป็นโอนอนกับหนิง
สองสอง
ใช่
ไม่ได้ให้หวย
ไม่ได้ให้หวย
แต่เราก็อาจจะซื้อ
อีกห้องหนึ่งก็อยู่กันหกคนเหมือนที่เราพาไปดูในคลิปเนาะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตื่นนะคะ อีฟตื่นแล้ว อาบน้ำแล้วหนิงยังนอนไม่ตื่นหนิงเพราะว่าตื่นเช้าค่ะยังไม่ตื่น
ก็นอนไม่หลับเว้ย
หรอแล้วห้องห้องนี้ใครใครตื่นแล้วบ้างเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ ยังนอนกันอยู่แต่ก็มีคนที่ตื่นแล้วบ้าง ใครวะ นี่น่าจะเน็ตปะ น้ำวะ มาอีกหนึ่งค่ะ มึง มึง มึงกลับบ้านแบบนี้เลยเหรอ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ คุณทาร่าจะไปดูว่าห้องอื่นเขาตื่นกันหรือยัง ไปดูห้องนี้ก่อน ห้องนี้ตื่นกันหรือยัง ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ยห้องนี้ยังไม่ตื่นเลยเหรอ ตื่นเร็วทุกคน อันนี้บุ๋งกับนาวแน่นอน เมย์ตื่นแล้ว เมย์เร็ว ไม่มีใครตื่นเลย แต่งหน้าเร็ว ตื่นตื่น ลงไปดูด้านล่างกันต่อ ท้องนะคะ ท้องเสีย ยามดึก ว่าดีขึ้นไหมใหม่
ได้กินยาก่อนอาหารแล้วค่ะ
เออ
แต่ก็คือ
ใหม่คือเมื่อคืนปวดท้องแต่ใหม่ยังแบบเล่นแบบเล่นได้แบบเต็มที่มาก
คือกูคือกูแบบ ปวดปวดท้องมากแล้วคือตื่นมาเอออีโอ๊ตกับอีหนิง
ตีสอง
ไม่หลับอะ
เออ
หลังจากนั้นกูไม่หลับเลยมึงกูนอนปวดบิดทั้งคืนเลย
หรอ กิจกรรมของคนที่ตื่นเช้านะ
ไอสัตว์เลื่อนแล้วเนี่ย
ไอ้ฟ้า เอ้ยเอ้ย ใครแพ้มึงต้องลงใครแพ้โดดน้ำตอนนี้นะเว้ย
เฮียเฮีย
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ยัง
เฮ้ย
ไอ้
แล้วก็เหลือแต่มึงไม่ได้แล้ว
เนทมึงวัดไปเลย
แล้วมันเหลืออยู่สองอันนะเนี่ยถ้าที่มันดูเอาออกได้
นี่กำลังใช้วิชามือเบา เฮ้ย ไอ้
เฮ้ย มันก็เหลือแค่
งานหนักมาอยู่ที่ไออีฟนะคะ
เหลือแค่อันเดียวแล้วไง
อีอีฟจะทำได้ไหม
ฉันทำได้ไหม
มึง
ไม่มีแล้วถูกปะ
ไม่แน่ ไม่ได้อะ
อะไรออก
เกมโอเวอร์
กันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ที่เธออยากบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
นี่เราจะกลับกันแล้วนะคะที่บ้านก็กำลังจะออกจากบ้านแล้วนะคะ แล้วก็กลับสู่กรุงเทพ ทำอีกหนึ่งภารกิจ คาเฟ่ค่ะอีกที่หนึ่ง พิรม ข้างหลังเหมือนเป็นไร่ชา เป็นไร่ชาไหม
ความธรรมชาติมาก
ร้านสวยคนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะ
มันดูใหญ่โตนะ
ไปซื้อกาแฟกิน เพื่อนๆมากันแล้วค่ะ
เปลี่ยนชุดเอ้า
มีกันเฮ้ยอันนี้กระเป๋าคุณคุณนะ
เป๋า
สวยอยู่นะ
คาสตันโลกา
เข้ากับชุดเลยนะวันนี้
ใส่ของได้เยอะมาก
เป็นไงบ้าง โดนน้ำบ้างยัง
กันน้ำได้ แล้วเอาคอมมาทำงานด้วยก็ได้
นี่
วันนี้เรามาเที่ยว ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ซื้อ จะซื้อชาเขียวที่ร้านพิรม ร้านดีมากเลย
ไหน
อันนี้เราก็เอากระเป๋าใช้
เอายังมาใช้ด้วย
วันนี้แมทกับลุคนะ
น่ารักเลย
เออ มันจุนะ แล้วก็ไม่หนักเท่าไหร่ อันนี้ไม่ค่อยหนัก
เหมาะกับโอ๊ตนะ
เออ ดูแบบว่าลุยลุย
ไหนไหนดูดิ วันนี้ใช้อะไรคะ
สะดวกนะ
กระเป๋าสะดวกมากเลยอ่ะเออเพราะว่า เราก็แบบ บางทีมันลงจากรถไงแล้วมันไม่ไม่ได้แบบว่าจะหอบไปไหนมากอะไรอย่างเงี้ยก็แค่มาซื้อของแล้วก็ขึ้นรถก็เลยต้อง
อะไรนะเนี่ย
เอาแค่เนี้ยก็พอแล้ว
กาสตอนโรกาค่ะ อย่าลืมไปซื้อนะ มีโค้ดส่วนลดนะจ๊ะในคลิปนี้
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนิงโอ๊ต
ใช่
เดี๋ยวเราจะขึ้นโค้ดไว้ให้
ใช่บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะเป็น มีเครื่องดื่มแล้วก็มีข้าวนะคะร้าน
ถ่ายรูปไป
ถ่ายมานี่ก็สวยงามมาก เออพี่ลมรอรับเครื่องดื่มอยู่นะคะ
คือที่เนี่ยแบบคือคนเยอะมากเลยแล้วแบบ
วิวดีนะ
เราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกไงแล้วพอเข้ามาแล้วแบบคือเข้าใจแล้วว่าทำไมคนมันเยอะเพราะว่าแบบบรรยากาศดีมากและ
ใช่
เนี่ยดูด้านหลังนี่มันเหมือนแบบเป็นทะเลสาบขนาดย่อมอ่ะเออ
ทะเลสาบ ใช่
แล้วลองหันไปดูตรงโน้นดิคือแบบการตกแต่งเขามันดูสวยอ่ะมันดูแบบเออเหมาะสำหรับการถ่ายภาพมากเลยอ่ะ
สวยนะ อืม
แล้วว่าที่นี่โอเคนะสำหรับเราอ่ะ
อุ้ยได้แล้ว เครื่องดื่มได้แล้ว ไปเอาเครื่องดื่มกันเถอะ
เออไปปะ
อีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นแบบ ที่เขากว้างนะตรงนี้ ก็มีโซนทุ่งหญ้า เดี๋ยวเราจะหาโลถ่ายรูปกันอีกนะ ตรงนี้นะคะ เขาขายดีอยู่นะ เพื่อนๆก็ซื้อกันเป็นของฝากเยอะ แล้วก็ตรงนี้มีเค้กด้วย ก็มีไอติม แปลว่าเป็นของดีของเขาใช่ไหม
เออบอกว่าอร่อย
อีฟชิมแล้ว บอกว่าอร่อยก็เลยซื้อไปฝาก
ความจริงนะ
เดี๋ยวเราไปชิม
โอเคกลับแล้ว
น้ำสามารถมากแบบอยู่บน
บ๊ายบายเขาใหญ่
แค่วันเดียวเองอะ
บรรยากาศในรถนะคะ พีทก็ยังเป็นคนขับเหมือนเดิม ใหม่ทำอะไรอยู่ ใหม่รู้สึกจะไม่ค่อยไหว
ไม่ไม่สบาย
ดมยาดมนะคะ เมื่อคืนใหม่ท้องเสีย แต่ว่า ไหมน่าจะท้องเสียมาก่อน เมย์เป็นไงบ้าง น้ำ
สบายดีนอน
น้ำ
น้ำไม่ใจบุ้ง
น้ำกับเมย์กำลังเลือกรูปที่จะลง จะอัพ
ที่จะแท็กเพื่อนให้ดูมีเพื่อน
ใช่จะแท็กเพื่อนนะคะ ให้เราดูมีเพื่อน ส่วนเราก็อยากจะเป็นคนที่รับแท็ก
อันนี้ก็ดูมีเพื่อน
จะได้มีดีเพื่อนกว่า
เพื่อนดูมี
ส่วนไหม
ทำไมเราต้องมีอะไร
สลบไปแล้ว
กับชีวิตเยอะขนาดนั้น
อันนี้ไหมกับพีทสลับกันเป็นคนขับ
เราชอบฟังแบบฟังคนเดียวไปเรื่อย
ให้พีทได้พักผ่อน ไหมสู้ๆนะ บายไหมพีทขอบคุณมาก
บายค่ะ
บายบายน้ำ
ได้ค่ะ
จ้า
ทำไงอ่ะ กดกดปุ่มรอบนึงทำไงอ่ะกดปุ่ม
ไหมต้องปิดปะ กดปุ่ม
แล้วก็ออกอ่ะ
บาย
กินสุดท้ายนะคะ เราไปส่งอีฟที่สนามบิน กี่โมง ขึ้นเครื่อง
เออ หกโมงสี่สิบ
ทันอยู่แล้วสบายสบายนะคะ
โอ้ยทันแล้ว
พี่ค่ะ ของฝากค่ะ นี่อยู่กันที่ไหนบง
บ้านสวน
เค้กบ้านสวน สาม นี่ค่ะ ไม่ไกลสวนสามเราจะไปหาซื้อของฝากนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดู โรงอาหารเขาใหญ่อยู่นะ แต่คราวนี้รถเราแยกกับรถหนิงแล้วรถหนิงไม่รู้ไปซื้อของฝากที่ไหนนะคะ แต่รถเรามากันที่ บ้านเค้กบ้านสวนสามนะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้างของนะคะ เป็นพวกลูกชิ้นคล้ายๆแบบตลาด มีข้าวเยอะนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นเค้กบ้านสวนที่เป็นของเด็ดของเขา ตามไปดู บุ้งเข้าไปเลยค่ะ ไปดูเค้กมีคุกกี้ ไปดูเค้กที่ขึ้นชื่อของเขา เออบุ้งเคยมาแล้ว เป็นเค้ก มีหลายรสนะ เค้กเนยสี่สิบบาทนะคะ เค้กกาแฟสี่สิบ สามกล่องร้อยยี่สิบเออน่าสนดีนะซื้อไปดีกว่า แถมแพ็กเกจเขาน่ารักนะ รสที่แถมก็จะเป็นรสเนยค่ะ ได้กันไปคนละหลายกล่อง อยู่
ตอนนั้นก็รีปั๊บ่สิบแถมหนึ่ง
นี สิบแถมหนึ่งก็คืออาจจะเป็นช่วงที่แบบการค้าขายมันกลับมาคึกคักหรือเปล่า คนก็เลยแบบ
มุมไหนกะหรี่ปั๊บ
เยอะ เนี่ยเอ๊ะนี่ไงอีฟตามหาของของฝากอีก เยอะมาก แล้วก็นี่ของฝาก คราวนี้เราก็จะกลับกรุงเทพจริงๆแล้ว บ๊ายบายทริป ตอนนี้เรามาถึงดอนเมืองแล้วค่ะ
เออ
แต่กำลังหาทางลงค่ะ
หลง หลงหนึ่งชั่วโมงจริงๆนะ
ดอนเมืองอยู่แค่เอื้อมแล้วเลยไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็คือเหตุเกิดมาจากการไม่ลงทางค่ะแยก
โอ้ฉันว่านั่นแหละ
ก็เลยไปลงยาวเลย
ไหน ไปให้สุดสิวะ
ไม่สุด ดีนะที่มึงเหลือเวลา
ตามป้ายนะอย่าตาม จี พี เอส
อยู่แล้วไง มันน่าเนอะ ดอนเมืองแล้วจ้า บ๊ายบาย เออ ย่อนละหนึ่งคน ค่ะอย่าลืมติดตามช่องเรานะคะ ยูโนเอกโอจาริมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวที่อื่นอีก มีแฟนคลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย